เนี่ยเขาบอกว่าคิดถึงเนี่ยอยากกินเงาะมานานแล้ววันนี้ เงาะโลเท่าไหร่
35
โล10 ขีด
ดี
โลหนึ่งอ่ะ10 ขีด อันนี้ อะไรครับสลัด
เพื่อสุขภาพ
อันนี้ครับ
ทำลายสุขภาพ
อันนี้ ไส้กรอก
แล้วก็ดูแลสุขภาพ
อันนี้ เรียกว่าอะไร
ปักนัด
มะลิ
ตามนั้น
สับปะรดยะลัด อันนี้ฮะ
เนื้อ
เนื้อทอด อันนี้ครับ โอ้กินไม่ก็ได้อะ
ไม่รู้จะกินอะไรดี
อาหารสาคูก็มาเลย ของหวาน นี่ ไส้ติ่งหมู ดูครับไม่รู้จะกินอะไรดี ดู ดูเข้าไป แค่นี้ครับ